สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวน้อยออกเมื่อคืนนี่ครับ งัวน้อยกำลังกินนมแม่ครับ นี่จะออกเมื่อคืนงัวเล่ครับ ผสมเล่เข้าไป แม่มันออกบราห์มันใหญ่ครับ ลองผสมเล่เข้าไปครับ ผสมซาโลเล่ เพิ่นว่าเลือดร้อยว่าซั่น นี่ครับอาการของการมันงัวน้อยกินนมได้ครับ มันสิแกว่งหาง นี่คือการมันกินนมได้ครับ มีความสุขของการกินนมครับ มันสิแกว่งหางแลกๆแลกๆนี่ครับ ความสุขของมัน มันมีอีกหัวนม หัวนมหนึ่งมันยังกินบ่ได้ครับ มันกินได้สามหัว อีกหัวหนึ่งยังบ่กล้ากินปานใดครับ อ่า มองกล้อง มองกล้อง แม่นครับ แม่นก็รู้ดีครับ รู้งัว ข้างจะรู้ครับ เขาจับเขาบายได้ ลูกก็ตัวสีแดง แม่ก็สีแดงครับ น่าจะออกเป็นมนๆ บ่แดงเข้มปานใด แม่มันน่าจะสูงประมาณ ร้อยห้าสิบเกือบร้อยหกสิบพู้นล่ะครับ โอ้ มักให้ลูบหัวขนาด ลูกตัวแรกครับ ลูกตัวแรก ให้ลูกแรกครับงัวแม่ เบื้องหน้าครับ สมกับเป็นงัวเหล่เลือดร้อยบ่ครับ ก็บ่แม่นงัวเหล่เลือดร้อยงัวเหล่เลือดห้าสิบครับ คันผสมงวดหน้าผมว่าจะลอง